เขมรโต้กับไทยสรุปใครคือเจ้าของตัวจริง ไทยเตรียมขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพเป็นมรดกโลก เขมรอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตนเช่นกัน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักเมืองศรีเทพต้องทำความรู้จักกับอาณาจักรทวารวดีซะก่อนนะฮะอาณาจักรทวารวดีปรากฏในหนังสือบันทึกการเดินทางของพระธรรมซัมจง ซึ่งเดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปท่านเดินทางมาถึงบริเวณปากแม่น้ำในประเทศบังคลาเทศมาพบกับนักบวชผู้หนึ่งจึงถามว่าจากที่นี่หากเดินทางไปยังตะวันออกจะพบเจอดินแดนใดบ้างนักบวชผู้นั้นตอบว่า เดินทางไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยังชายขอบของมหาสมุทรเราจะมาถึงอาณาจักรศรีเกษตร ไกลออกไปจากนั้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่ชายฝั่งของมหาสมุทรเราจะมาถึงประเทศกามลังกานะฮะห่างไปทางทิศตะวันออกจะเป็นอาณาจักรแห่งทวารวดีทางทิศตะวันออกต่อไปเป็นประเทศแห่งอีสานปุระ และไกลทางทิศตะวันออกต่อไปจะเป็นประเทศแห่งมหาจามปาซึ่งก็คือหลินอี้ถัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นประเทศที่ชื่อว่ายามนนทวีปนะฮะ ทั้งหกประเทศเนี่ยถูกล้อมรอบด้วยภูเขาและแม่น้ำที่ไม่อาจเข้าถึงได้แต่ขอบเขตลักษณะของผู้คนและประเทศสามารถเรียนรู้ได้ด้วยการสอบถาม จากบันทึกฉบับนี้ทำให้เรารู้ว่ามีอาณาจักรทวารวดีตั้งอยู่ในเขตประเทศไทยต่อมาพบเหรียญเงินแม่วัวลูกวัวโดยด้านหนึ่งของเหรียญเป็นอักษรโบราณจารึกว่าศรีทวารวดีแปลว่าพระเจ้าศรีทวารวดีผู้มีบุญอันประเสริฐที่นครปฐมนักโบราณคดีจึงเชื่อว่าเมืองนครปฐมเนี่ยเป็นศูนย์กลางทวารวดีต่อมาพบหลักฐานทำนองเดียวกันในเมืองโบราณอีกหลายแห่งเช่นเมืองคูบัวราชบุรีเมืองละโวลพบุรีเมืองศรีเทพเพชรบูรณ์ตอนนี้นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่าเมืองศรีเทพเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีเพราะเมืองมีขนาดใหญ่ที่สุดและพบเป็นและพบเทวรูปพระกฤษณะซึ่งเป็นเทพเจ้าเมือง เมืองโบราณในยุคเดียวกันกับเมืองศรีเทพที่พบตอนนี้นอกจากเมืองนครปฐมโบราณเมืองคูบัวเมืองละโวเมืองพระเวียงเมืองโบราณที่นครศรีธรรมราชเนี่ย และคงเมืองแอมขอนแก่น เมืองศรี เมืองศรีจนาสะเป็นนครรัฐอิสระมีกษัตริย์ของตนเองปกครองในแถบอีสานใต้เมืองแอมเป็นเมืองของอาณาจักรอีสานปุระหรือเจนละมีศูนย์กลางอยู่แดนกัมพูชาและลาว เกียนคีย์บอร์ดชาวเขมรบอกว่าเมืองศรีเทพเป็นเมืองของอาณาจักรเขมรโบราณจึงไม่ถูกต้องแม้ต่อมาขอมจะมีอำนาจเหนือละโวและศรีเทพก็เป็นคนละยุคคนละสมัยกันอีกทั้งข้อมูลใหม่บ่งบอกว่าขอมคือคนไทยโบราณที่พูดภาษาเขมรแต่ไม่ใช่ชาวเขมรในปัจจุบันเมืองศรีเทพชื่อจริงๆไม่มีใครรู้ว่าชื่อเมืองอะไรชื่อศรีเทพเพิ่งมาปรากฏในสมัยอยุธยา กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้เจอเอกสารเก่า จึงได้ตามหาเมืองโบราณในลุ่มน้ำป่าสัก สอบถามชาวบ้านไปเรื่อย จึงไปพบเข้า ก็เลยเรียกศรีเทพตามเอกสาร ชื่อเมืองจริงไม่พบในศิลาจารึก ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าเมืองนี้มันคือเมืองอะไรนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นบ้างละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ในลุ่มสายน้ำของภาคกลางเริ่มแรกคืออารยธรรมสุวรรณภูมิ ทวารวดีละโวลพบุรี อยุธยากับสุโขทัย อยุธยาธนบุรี รัตนโกสินทร์ยุคจารีต รัตนโกสินทร์ยุครัฐชาตินะฮะ ศรีเทพเป็นทวารวดีที่เน้นแบบพุทธมหายาน รุ่งเรืองที่สุดในลุ่มแม่น้ำภาคกลางและใกล้เคียง ก่อนที่ฮินดูจากฝั่งแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงเข้ามาทำให้อารยธรรมแบบทวารวดี หันไปเน้นฮินดูแต่ยังมีรักษารากเหง้าตัวเองอยู่นะฮะ ส่วนสุโขทัยหันไปรับพุทธเถรวาทจากมอญพระโค และไหลลงมาสู่ละโวลพบุรี และอยุธยาและไหลไปทางลุ่มแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขง สังเกตว่าอารยธรรมมันจะต่อเนื่องกันที่มีการผสมผสานความเชื่อใหม่ๆเข้าไป พุทธจะก่ออิฐ ฮินดูจะก่อหินนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ